ช่องทางตัวแทนเนี่ยผมคิดว่า เรา ทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาที่เรื่องลูกค้าเราเราต้องช่วยตัวแทนให้ดูแลลูกค้าเราได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่า ในแง่การที่เรามี customer service ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ตัวแทนเนี่ยเขากล้าออกไปคุยกับลูกค้า แล้วเชื่อมั่นได้ว่าสิ่งที่ออกจาก Prudential Thailand เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะไปดูแลลูกค้านะครับอันนั้นคือหัวใจข้อที่หนึ่งหัวใจข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของสินค้า ซึ่งมันก็เป็นการตอบโจทย์ลูกค้าที่ใช่นะครับอันสินค้าที่ออกมาเนี่ยต้องตรงใจกับลูกค้า ตัวแทนเวลาออกไป หากลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะสามารถที่จะบอกได้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังแก้ปัญหาชีวิตของลูกค้าเนี่ยเขาทำได้ยังไงนะครับอันนี้ก็คือข้อที่สองคือเรื่องของสินค้านะครับอย่างที่สามเนี่ยช่องทางตัวแทนสิ่งที่ต้องทำมากๆนะครับแล้วให้ความสำคัญมากๆคือเรื่องของการเนื่องจากของเรายังเล็ก เราต้องให้ความสำคัญเรื่องของการเพิ่มจำนวนตัวแทนนะครับเราเราเชื่อว่าการหาตัวแทนที่ดีเนี่ยเกิดจากการสรรหาโดยทั่วไปนะครับก็คือใช้ใช้แบรนด์ของเราใช้ network ของตัวแทนของเรา แต่เราต้องโฟกัสที่จะให้ได้ บุคลากรที่ดีนะครับเข้ามาแล้วเป็นคนที่มีจิตวิญญาณเช่นเดียวกับ Prudential ที่จะเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเน้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องสาม สามข้อนี้ที่เราจะต้องทำในระยะสั้นนะครับระยะยาวคงมีคงมีอะไรที่เราจะต้องลงทุนเพิ่ม เพื่อทำให้การทำงานของตัวแทนของเราเนี่ยยิ่งง่ายมากยิ่งขึ้น เวลาไปหาลูกค้าแล้วลูกค้ายิ่งมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาไปดูแลมากยิ่งขึ้น